วันนี้ก็ไปตกชิงหลิวกันนะครับ ก็ได้เปิดไม้ใหม่นะ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่มีอาการอยู่แล้วก็เห็นปลาขึ้น อยู่นะครับว่า ขึ้นตัวประมาณไหน เมื่อกี้เพื่อนแซวว่าเพื่อนเห็นปลาลอยขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ มันลอยขึ้นมา เป็นแค่เงาดำๆนะ แล้วเพื่อนก็ว่าเออตกตรงนี้แหละ มันมันอาจจะมีโอกาสที่จะกินอยู่ก็เลยนั่งกันตกนะครับ ก็นั่งตกอยู่ประมาณครึ่งวันเลยนะครับ ก็ไม่กินนะ แต่ก็เริ่มเข้าเริ่มตอดอยู่มีอาการแต่เหมือนปลามันระแวงนะ ช่วงนี้เหมือนว่าพายุยังเข้าอยู่แล้วเหมือนปลาน้ำมันยังไม่คงที่เนาะ มันก็ยังแบบระแวงกันอยู่ว่า มันจะกินแบบไหน แล้วก็จริงๆถ้าเป็นปลาผมมาตกนะครับ ผมก็มาลุ้นปลายี่สกนะครับ แต่ว่าในหมายนี้นะครับปลายี่สกนั้นมันกินระแวงนะครับ มันกลัวถ้าเราตกสองตะขอปลามันจะระแวงนะครับ มันจะไม่ค่อยกินนะฮะ แต่ถ้าเราตกตะตะขอเดียวปลามันจะเข้ามากินนะฮะ ก็เราดูกันไปว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็ตก ตกมานานนะกว่าจะมีอาการแต่ว่า เพื่อนก็บอกว่าเมื่อกี้เห็นปลาขึ้นจริงๆก็เลยทำใจตกนะ ตกก็ ครึ่งวันนะ ประมาณสักบ่ายหนึ่งบ่ายสองปลาก็เริ่มตอดก็ ไม่รู้ว่าหมานหรือไม่หมานนะครับ แต่ก็ดูฝีมือเอานะว่าได้ปลาอะไรบ้าง ก็จะมีปลายี่สกสองตัว แล้วก็จะมีปลานวลจันทร์แล้วก็มีปลาอ่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่บ้านผมผมเรียกว่าอ่าปลา อ่าแก้งช้ำนะแต่ แต่มีบางคนเขาก็เรียกว่าปลาขาวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่มันเรียกยังไงกันนะครับ ในมื้อนี้ก็เสนอเมนูฮะ ต้มยำนะครับฮ่าต้มยำปลา ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นแค่การสรุปการไปตกหมายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หมายมันยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็ชมภาพ วิวของการทำกับข้าวนะฮะทำเป็น ต้มยำฮะต้มยำปลายี่สกนะครับ นี่ ก็ถ้าไว้ช่วงไหนถ้าปลายี่สกหรือว่าปลามันเริ่มเข้าจริงๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมถ่ายเป็นการสรุปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมแค่ไปลองหมายเนาะยังไม่หมานแล้วก็ยังไม่รู้ว่าปลามันจะกินยังไงไซส์ใหญ่ๆยังไม่เห็นเข้าเลยนะครับ